อพยพบทที่ 32 เมื่อประชาชนเห็นโมเสสล่าช้าอยู่ ไม่ลงมาจากภูเขา จึงพากันมาหาอาโรนกล่าวว่า จงลุกขึ้นสร้างพระให้เรา ซึ่งจะนำหน้าเรา เพราะว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำเราออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรไปแล้ว อาโรนจึงกล่าวกับพวกเขาว่า จงปลดตุ้มหูทองจากหูภรรยา และหูบุตรชายหญิงของเจ้าทั้งหลายแล้วนำมาให้เราเถิด ประชาชนทั้งหมดจึงปลดตุ้มหูทองจากหูของตนมามอบให้อาโรน เมื่ออาโรนได้ทองคำจากพวกเขาแล้ว จึงใช้เครื่องมือหล่อทองคำเป็นรูปโคหนุ่ม แล้วเขาทั้งหลายประกาศว่า โอ อิสราเอล สิ่งเหล่านี้แหละเป็นพระของเจ้า ซึ่งนำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ เมื่ออาโรนเห็นดังนั้นแล้ว จึงสร้างแท่นบูชาไว้ตรงหน้ารูปโคนั้น แล้วอาโรนประกาศว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติพระยาเวห์ รุ่งขึ้นพวกเขาก็ลุกขึ้นแต่เช้าถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และนำเครื่องสันติบูชามา ประชาชนก็นั่งลง กินและดื่ม แล้วก็ลุกขึ้นทำสิ่งที่น่าบัดสีต่อกัน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงลงไปทันที เพราะว่าประชากรของเจ้า ซึ่งเจ้าได้นำออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้น ได้ทำเรื่องเสื่อมเสีย พวกเขาได้หันจากทางซึ่งเราบัญชาเขาไว้นั้นอย่างรวดเร็ว คือได้หล่อรูปโคขึ้นสำหรับตน และกราบไหว้ และถวายสัตวบูชาแก่รูปนั้น และกล่าวว่า โอ อิสราเอล สิ่งเหล่านี้แหละเป็นพระของเจ้า ซึ่งนำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ และพระยาเวห์ยังตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราได้เห็นชนชาตินี้แล้ว และดูสิเขาเป็นชนชาติที่หัวแข็ง บัดนี้ขออย่ายับยั้งเรา เพื่อความโกรธของเราจะเดือดพรุ่งขึ้นต่อพวกเขา และเพื่อเราจะทำลายเขาทั้งหลายเสีย ส่วนเจ้าเราจะให้เป็นชนชาติใหญ่ แต่โมเสสกราบทูลวิงวอนพระยาเวห์พระเจ้าของท่านว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ทำไมพระองค์จึงกริ้วยิ่งนักต่อประชากรของพระองค์ ซึ่งทรงนำออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ และด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์เล่า ทำไมโปรดให้คนอียิปต์กล่าวว่า พระองค์ทรงนำพวกเขาออกมาเพื่อจะทรงทำร้ายพวกเขา เพื่อจะทรงประหารพวกเขาที่ภูเขา และทำลายพวกเขาเสียจากแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงหันกลับจากพระพิโรธอันแรงกล้า และขอเปลี่ยนพระทัยอย่าทำอันตรายประชากรของพระองค์ ขอทรงระลึกถึงอับราฮัม อิสอัค และอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ทรงปฏิญาณกับเขาเหล่านั้นว่า เราจะให้เชื้อสายของเจ้าทั้งหลายทวีขึ้นเหมือนดังดวงดาวในท้องฟ้า และเราจะยกแผ่นดินนี้ทั้งหมดที่เราสัญญาให้แก่เชื้อสายของพวกเจ้า และพวกเจ้าจะรับไว้เป็นมรดกตลอดไป แล้วพระยาเวห์จึงเปลี่ยนพระทัยไม่ทรงทำอันตรายต่อประชากรของพระองค์อย่างที่มีพระดำริไว้แก่ประชากรของพระองค์ โมเสสก็กลับลงมาจากภูเขาถือแผ่นศิลาพระโอวาทสองแผ่นซึ่งจารึกทั้งสองด้าน จารึกทั้งด้านนี้และด้านนั้น แผ่นศิลาทั้งสองแผ่นเป็นพระราชกิจของพระเจ้า และอักษรที่จารึกนั้นเป็นลายพระหัตถ์ของพระเจ้าสลักไว้บนแผ่นศิลานั้น เมื่อโยชูวาได้ยินเสียงประชาชนอื้ออึงอยู่เขาจึงเรียนโมเสสว่า มีเสียงสงครามในค่าย แต่โมเสสตอบว่านั่นไม่ใช่เสียงร้องของผู้ชนะ และไม่ใช่เสียงร้องของผู้แพ้แต่เป็นเสียงร้องเพลงกันที่เราได้ยิน พอโมเสสเข้ามาใกล้ค่าย ได้เห็นรูปโคและคนเต้นรำโทสะของโมเสสก็เดือดพลุ่งขึ้น ท่านโยนแผ่นศิลาในมือทิ้งตกแตกเสียที่เชิงภูเขานั่นเอง แล้วท่านเอารูปโคที่พวกเขาทำไว้ไปเผาเสีย และบดเป็นผงโรยลงในน้ำ และบังคับให้คนอิสราเอลดื่ม โมเสสจึงถามอาโรนว่าประชาชนนี้ทำอะไรแก่ท่านเล่า ท่านจึงนำบาปใหญ่นี้มาสู่พวกเขา อาโรนตอบว่าอย่าให้ความโกรธของเจ้านายของข้าเดือดพลุ่งขึ้นเลย ท่านก็รู้จักประชาชนพวกนี้แล้วว่า พวกเขาเอ็นเอียงไปในทางชั่ว พวกเขามากล่าวกับข้าว่าขอสร้างพระให้เรา ซึ่งจะนำหน้าเรา ด้วยว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำเราออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้น เราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรไปแล้ว แล้วข้าตอบพวกเขาว่าใครมีทองคำให้ปลดออกมา พวกเขาก็มอบทองคำให้ข้า แล้วข้าก็โยนลงไปในไฟ แล้วโคนี้ก็ออกมา เมื่อโมเสสเห็นประชาชนเตลิดไป เพราะอาโรนปล่อยเขาทั้งหลายให้เตลิดไป จนพวกเขาถูกพวกศัตรูเย้ยหยัน แล้วโมเสสยืนอยู่ที่ประตูค่ายร้องว่าใครอยู่ฝ่ายพระยาเวห์จงมาหาเราเถิด คนเลวีทั้งหมดก็มาหาโมเสสพร้อมกัน โมเสสจึงกล่าวกับพวกเขาว่าพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า แต่ละคนจึงเหน็บดาบแนบกาย และไปมาตามประตูค่าย แล้วแต่ละคนจงฆ่าพี่น้องและมิตรสหายอีกทั้งเพื่อนบ้านของตัวเอง คนเลวีก็ทำตามที่โมเสสสั่ง และประชาชนประมาณ 3,000 คนตายลงในวันนั้น และโมเสสกล่าวว่า ในวันนี้ท่านทั้งหลายจงสถาปนาตัวเองรับใช้พระยาเวห์ แต่ละคนจงสู้รบกับบุตรและพี่น้องของตน เพื่อวันนี้พระองค์จะทรงอวยพรท่านทั้งหลาย วันรุ่งขึ้นโมเสสจึงกล่าวกับประชาชนว่า ท่านทั้งหลายได้ทำบาปใหญ่หลวงแต่บัดนี้เราจะขึ้นไปเฝ้าพระยาเวห์ บางทีเราจะลบมลทินบาปของพวกท่านได้ โมเสสจึงกลับไปเฝ้าพระยาเวห์กราบทูลว่าอนิจจาประชากรนี้ทำบาปใหญ่หลวง พวกเขาสร้างพระด้วยทองคำสำหรับตัวเอง แต่บัดนี้ขอพระองค์โปรดยกโทษบาปของพวกเขา มิฉะนั้นขอพระองค์ทรงลบชื่อของข้าพระองค์เสียจากหนังสือที่พระองค์ทรงจดไว้ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าผู้ใดทำบาปต่อเรา เราก็จะลบชื่อผู้นั้นจากหนังสือของเรา บัดนี้จงไปเถิดนำประชากรไปยังที่ซึ่งเราบอกแก่เจ้าแล้วนี่แน่ ทูตของเราจะนำหน้าเจ้า แต่ว่าในวันที่เราจะลงโทษนั้น เราจะลงโทษพวกเขาเพราะบาปของพวกเขา พระยาเวห์ทรงบันดาลให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นกับประชากรเพราะพวกเขาทำรูปโคหนุ่มซึ่งอาโรนทำนั้น